มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิมรี่พายช่วยคนอีกแล้วนะคะ ทำคนทั้งประเทศต้องร้องไห้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลหนึ่งที่น่าชื่นชมมากๆสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะ ผู้หญิงที่ชื่อพิมรี่พาย เธอเป็นผู้หญิงที่เก่งและช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด แม้ว่าการกระทำความดีจะมีกระแสต่างๆมากมาย แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งเธอได้จริงๆนะคะ จนทำให้เธอเป็นที่รักแล้วก็ที่ชื่นชมเป็นเน็ตไอดอลของใครหลายๆคนค่ะ ล่าสุดเธอคนนี้ก็ทำให้เราต้องน้ำตาซึมอีกครั้งจนได้นะคะ เมื่อวันที่ 31 มกราคมพิมรี่พายได้โพสต์คลิประบุข้อความเอาไว้ว่า เหนื่อยนะชีวิตแต่ไม่คิดที่จะยอมแพ้ เหนื่อยนะชีวิตแต่ไม่คิดที่จะยอมแพ้ค่ะ พิมรี่พายนะคะเดินทางไปที่จังหวัดสระบุรี เพื่อไปเจอคุณยายท่านหนึ่งที่มีอาชีพขายลูกชิ้นปิ้งไม้ละ 5 บาท ซึ่งขายไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ บวกกับคุณยายสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง โดยมีแขนข้างซ้ายข้างเดียวที่ยังสามารถใช้งานได้ ลูกชิ้นของยายเหลือ 34 ไม้ พิมรี่พายถามยายว่าทั้งหมด 100 ได้ไหม ยายตอบว่าได้ค่ะ แล้วเธอก็ควักแบงค์พันให้ยายไป1ใบ แต่เรื่องไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ พิมรี่พายยังหาอาชีพให้คุณยาย โดยเธอขออาสาล้างทำความสะอาดรถเข็น และนำหน้ากากอนามัยรวมถึงหมอนรองคอมาวางขายและขายดีมากๆค่ะ ก่อนจากกันเธอได้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้คุณยาย น้ำตาไหลอีกแล้วค่ะ เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะสำหรับคุณพิมรี่พายที่ทำใน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ